เราเคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่าเอ่อประสบการณ์ทางศาสนา
อืม น่าคิดนะคะ
ทำไมบางคนถึงรู้สึกเหมือนเชื่อมต่อกับแบบว่าพลังงานหรือความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ ในขณะที่บางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ หรือบางทีก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องปฏิกิริยาทางสมองไปเลย วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูครับ ผ่านมุมมองของนักคิดคนสำคัญคนหนึ่ง William James
อ๋อ William James กับงานคลาสสิกของเขาเลยนะคะ The Varieties of Religious Experience
ใช่ครับ ซึ่งงานของเขาเนี่ยไม่ได้มองแค่หลักคำสอนหรือพิธีกรรมนะครับ แต่เขาดำดิ่งลงไปในบันทึก เรื่องเล่าความรู้สึกจริง ๆ ของผู้คนเลย
อืม คืออยากรู้ว่าข้างในใจของพวกเขามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ
ประมาณนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เจมส์ทำมันมันน่าสนใจตรงนี้แหละค่ะ คือเขาไม่ได้จะไปตัดสินว่าศาสนาไหนถูกศาสนาไหนผิด
ครับ
แต่เขาอยากเข้าใจตัวประสบการณ์เองว่ามันมันรู้สึกยังไง มีหน้าตาแบบไหน
อืม
โดยฟังจากปากคำของผู้ที่เขาประสบมากับตัวโดยตรงเลย เขาเน้น เน้นที่ความรู้สึกข้างในความเป็นส่วนตัวมาก
พอฟังแบบนี้มันก็ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่า โอ้โห มันคงหลากหลายสุด ๆ เลย
ๆ ใช่ค่ะ หลากหลายมาก
ตั้งแต่แบบความสุข ความเบิกบาน เหมือนโลกนี้มีแต่สิ่งดีงาม
ค่ะ
ไปจนถึงความรู้สึกที่มันหม่นหมองมากๆ ทุกข์ทรมานกับความเลวร้ายในโลก
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีหลักการสำคัญอันหนึ่งที่เจมส์ใช้ตลอดเลยใช่ไหมครับ คือดูที่ผลไม่ใช่ที่ราก
ใช่เลยค่ะ fruits not roots
fruits not roots
หลักเนี้ยคือสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เจมส์บอกว่าอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินประสบการณ์ของใครคนหนึ่ง เพียงเพราะเรารู้ หรืออาจจะแค่คิดว่ารู้นะคะว่าที่มาทางกายภาพของมันคืออะไร
อ๋อ หมายถึงแนวคิดที่พยายามอธิบายว่าเอ่อความรู้สึกทางศาสนาที่ดูสูงส่ง จริง ๆ แล้วอาจจะเกิดจากตับทำงานไม่ดีอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่เรียกว่าวัตถุนิยมทางการแพทย์ หรือ medical materialism ใช่ค่ะ คือความพยายามจะลดทอนประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ให้เหลือแค่เรื่องทางชีววิทยาหรือพยาธิสภาพไปเลย
ครับ
มีการยกตัวอย่างว่า เอ๊ะนักบุญคนนั้นคนนี้อาจจะมีอาการป่วยทางจิต หรือนักเขียนดัง ๆ บางคนเศร้าหมองเพราะร่างกายมีปัญหา
อืม
แต่เจมส์เถียงว่า ต่อให้เรารู้สาเหตุทางกายภาพจริง ๆ นะคะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคุณค่าหรือความหมายของประสบการณ์นั้นเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ต่างๆ
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องมีพื้นฐานทางชีวภาพรองรับอยู่แล้ว สมอง ตับ เส้นประสาทมัน มันทำงานอยู่เบื้องหลังความคิดทุกแบบนี้นา
แม่นยำเลยค่ะ เจมส์ย้ำเลยว่าสมองหรือตับเนี่ยอาจจะกำหนดมุมมองของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ได้พอๆกับที่มีผลต่อผู้ศรัทธาก็เป็นได้
ครับ
ดังนั้นการไปขุดหารากเหง้าทางชีวภาพ มันไม่ได้ช่วยให้เราตัดสินคุณค่าของมันได้เลย
อืม
สิ่งที่สำคัญกว่าคือหลักการที่จับต้องได้มากกว่า คือดูผลของมันสิ By their fruits ye shall know them.
ก็คือว่าง่าย ๆ ก็คือ ดูว่าความเชื่อหรือประสบการณ์นั้นน่ะมันเปลี่ยนชีวิตคนคนนั้นให้ดีขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้เขามีความเมตตามากขึ้นไหม มีความสุขสงบมากขึ้น หรือใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือตัววัดที่แท้จริง
อ๋อ
นี่คือแก่นสำคัญเลยค่ะ คือการประเมินเชิงประจักษ์ ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต ไม่ใช่ตัดสินจากต้นตอทางชีวภาพที่เราอาจจะไม่มีวันรู้จริงก็ได้ หรือต่อให้รู้มันก็ได้ได้บอกถึงคุณค่าทางจิตวิญญาณอยู่ดี
โห พอฟังแบบนี้มันทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะ ว่าการพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้ทุกอย่าง บางทีมันอาจจะทำให้เรามองข้ามมิติบางอย่างของประสบการณ์มนุษย์ไปหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้เจมส์ก็มองเห็นความแตกต่างในพื้นฐานอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนด้วยใช่ไหมครับ ที่แบ่งเป็นพวกจิตใจเบิกบานกับจิตใจหมองเศร้า
ใช่ค่ะ เขาแบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ ๆ เลย ขั้วแรกคือพวกเกิดครั้งเดียวหรือ once born
ครับ เกิดครั้งเดียว
หรือพวกที่มีจิตใจเบิกบาน healthy mindedness โดยพื้นฐานคนกลุ่มเนี้ยจะมีแนวโน้มมองโลกในแง่ดี เชื่อว่าความดีเป็นแก่นแท้ ความชั่วร้ายเป็นแค่สิ่งผิดปกติ หรือผิวเผินที่แค่ไขได้นะคะ
อืม
เหมือนไม่ค่อยเห็นความทุกข์เท่าไหร่
คือเห็นค่ะ
แต่อาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือเป็นสิ่งที่ผ่านไปได้
ครับ
พวกเขามีความสุขง่าย ฟื้นตัวจากความทุกข์ได้เร็ว
คล้ายๆกับแนวคิด Mind Cure ที่เราเคยได้ยินไหมครับ ที่เชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดทัศนคติภายใน
ใช่ค่ะ
มองข้ามความเลวร้ายไปซะ มันก็จะไม่มีอำนาจเหนือเรา ศัตรูคือความกลัว การยอมจำนนต่อพลังบวกคือทางออกอะไรทำนองนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ พวกเขามองว่าความทุกข์หรือความชั่วร้ายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมากนัก
ครับ
แต่ขั้วตรงข้ามเลยนะคะ คือกลุ่มเกิดสองครั้ง
เกิดสองครั้ง twice born
หรือผู้มีจิตใจหมองเศร้า sick soul กลุ่มนี้ตรงกันข้ามเลยค่ะ พวกเขาไม่สามารถมองข้ามความชั่วร้าย ความทุกข์ ความตาย และความไม่สมบูรณ์ของโลกได้
อือฮึ
แต่กลับเผชิญหน้ากับมันอย่างจัง และรู้สึกถึงมันอย่างลึกซึ้งมาก
นึกถึงกรณีคลาสสิกอย่างลีโอตอลสตอยเลยครับ นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ที่แบบอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันว่างเปล่าไร้ความหมายไปหมด
ๆ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ ของภาวะที่เรียกว่า anhedonia
Anhedonia
ค่ะ คือการสูญเสียความยินดีในชีวิต โตซอยถึงจุดที่รู้สึกว่าความสำเร็จ ชื่อเสียง ครอบครัว ทุกอย่างที่มี มันไม่มีคำตอบให้คำถามพื้นฐานที่สุดของชีวิตเลย
คำถามว่าทำไมต้องมีชีวิตอะไรแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ทำไม เพื่ออะไร เขาเห็นความตายรออยู่ปลายทาง แล้วก็รู้สึกว่าทุกสิ่งที่ทำมามันไร้ค่า ความสุขแบบผิวเผินของคนทั่วไป กลายเป็นเรื่องเรื่องน่าขันสำหรับเขาไปเลยในตอนนั้น
โห ฟังดูทรมานมากเลยนะครับ
ทรมานมากค่ะ
แต่เจมส์มองว่าประสบการณ์แบบนี้ แม้มันจะเจ็บปวดมากๆ แต่มันอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าได้
ใช่ค่ะ เจมส์ไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่ากันนะคะ แต่เขาสังเกตว่าคนที่ผ่านประสบการณ์จิตใจหมองเศร้าอย่างรุนแรงเนี่ย เมื่อพวกเขาพบทางออก หรือการเกิดใหม่
ครับ การเกิดใหม่ มันมักจะเป็นการเกิดในโลกทัศน์ที่เอ่อซับซ้อนกว่าเดิม คือเข้าใจทั้งด้านมืดและด้านสว่างของชีวิต เข้าใจความทุกข์และความหลุดพ้น
อ๋อ ไม่ใช่แค่ กลับมามีความสุขแบบง่ายๆเหมือนเดิม
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนได้เห็นจักรวาลสองชั้นที่มีความลึกมากกว่าเดิม
จักรวาลสองชั้น น่าสนใจครับ แล้วการเกิดใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เจมส์เรียกว่าการกลับใจหรือ conversion ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ conversion ซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาด้วย
ถูกต้องค่ะ เขามองว่าการกลับใจคือการที่ศูนย์กลางพลังงานในจิตใจของคนคนหนึ่งอะค่ะ มันเปลี่ยนที่
ศูนย์กลางพลังงานเปลี่ยนที่
ค่ะ จากเดิมที่อาจจะขัดแย้ง สับสน ลังเล ก็เกิดการจัดระเบียบใหม่ ทำให้ความเชื่อหรือเป้าหมายใหม่ กลายเป็นแกนหลักที่มั่นคงเข้ามาแทนที่
อืม
ทำให้เกิดความรู้สึกสงบ มีทิศทางแล้วก็มีพลังขึ้นมา
ซึ่งกระบวนการนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆ ไปจากความตั้งใจ หรืออาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเลยก็ได้
ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ แบบค่อยเป็นค่อยไปก็เหมือนการสร้างนิสัยใหม่ ค่อยๆ เปลี่ยนความคิดไปทีละน้อย
ครับ
แต่แบบฉับพลันนี่น่าสนใจมาก เจมส์เชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาเรียกว่า จิตใต้สำนึก หรือขอบเขตพ้นสำนึก
Subconscious หรือ transmarginal
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่ามีความคิด ความรู้สึก แรงจูงใจต่างๆ ที่มันบ่มเพาะอยู่ในระดับที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ เหมือนมันสะสมอยู่ข้างใน
ค่ะพอถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะปะทุออกมา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งซึ่งเจ้าตัวอาจจะรู้สึกเหมือนมีพลังภายนอกเข้ามาแทรกแซงเลยก็ได้
เหมือนกับว่ามีการเตรียมการบางอย่างเกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึก พอถึงเวลามันก็แสดงผลออกมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นคำอธิบายทางจิตวิทยาที่เป็นไปได้สำหรับประสบการณ์ที่ดูเหมือนฉับพลันและมาจากภายนอก
ครับ
แต่ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้า เจมส์ย้ำเสมอเลยนะคะว่า สิ่งสำคัญคือผลลัพธ์
ผลลัพธ์อีกแล้ว ยาน
ใช่ค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เจมส์เรียกว่า ดอกผลของชีวิตทางศาสนา หรือคุณลักษณะของความเป็นนักบุญ saintliness สินะครับ
ใช่แล้วค่ะ เขาไม่ได้หมายถึงนักบุญตามตำแหน่งในศาสนาเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงคุณลักษณะที่มักจะปรากฏในคนที่ผ่านประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง
มีอะไรบ้างครับคุณลักษณะเหล่านี้
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ ความรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองค่ะ
อืม
ทำให้เกิดความสงบภายในอย่างน่าทึ่ง แม้จะเจอเรื่องร้ายภายนอกตามจริง
เหมือนมีเกราะป้องกันทางใจ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีความเมตตาและความรักเพื่อนมนุษย์อย่างกว้างขวาง
ครับ
บางทีถึงขั้นรักศัตรูได้หรือดูแลคนที่สังคมรังเกียจได้อย่างไม่น่าเชื่อ
อย่างกรณีนักบุญฟรานซิสแห่งอาซีซีที่จูบคนโรคเรื้อน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมันขัดกับสัญชาตญาณพื้นฐานของคนเรามาก ๆ เลยนะคะ
จริงครับ แล้วก็มีความอดทน การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ ความสงบ ความอดทน การยอมจำนนต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรือยอมรับในพระประสงค์ ถ้ามองในมุมศาสนา
ครับ
และอีกอย่างที่มักจะเห็นคือความบริสุทธิ์ และการถือสันโดษ asceticism ในรูปแบบต่างๆ
การฝึกตน
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การควบคุมตนเอง การสละความสุขทางวัตถุ ไปจนถึงการยอมรับความยากจนโดยสมัครใจ เจมส์มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนอาการฝึกฝนทางศีลธรรมอะค่ะ ที่ช่วยให้คนต่อสู้กับความอ่อนแอภายในตัวเอง
แต่แต่เขาก็เตือนด้วยใช่ไหมครับว่า คุณธรรมเหล่านี้ถ้ามันสุดโต่งเกินไปก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เขาชี้ว่าบางครั้งความเคร่งครัดมาก ๆ เช่นการทรมานตนเอง หรือการตัดขาดจากโลกอย่างสิ้นเชิง อาจจะเกิดจากความไม่สมดุลทางปัญญา หรือความเข้าใจที่คับแคบเกินไปก็ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าทุกการกระทำที่ดูเคร่งศาสนาจะนำไปสู่ผลดีเสมอไป ต้องดูที่ความสมดุลและผลกระทบโดยรวมด้วยค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้มีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมาก และอาจจะดูเอ่อแปลกประหลาดที่สุดในบรรดาประสบการณ์เหล่านี้ คือสิ่งที่เรียกว่า mysticism
ใช่ค่ะ สภาวะลี้ลับ ประสบการณ์เชิงรหัสยะ
ครับ
อันนี้เป็นจุดที่ท้าทายความเข้าใจตามปกติของเรามากที่สุดเลยค่ะ คนที่ประสบกับสภาวะนี้มักจะอ้างว่าพวกเขาได้รู้หรือสัมผัสความจริงในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเหตุผลธรรมดาจะเข้าถึงได้
เหนือเหตุผลไปเลย
ค่ะ เจมส์เขาก็พยายามสรุปลักษณะสำคัญสำคัญของมันไว้ สี่ อย่าง ที่พอจะช่วยให้เราจับเค้าโครงของมันได้บ้าง
มีอะไรบ้างครับสี่อย่างนี้
หนึ่ง คือ ineffability
ผลการพรรณนา
ค่ะ คือมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริง ๆ ต้องเจอเองถึงจะรู้ สอง คือ noetic quality
อันนี้คือยังไงครับ
คือถึงจะอธิบายไม่ได้นะคะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนตื่นรู้ เข้าใจความจริงบางอย่างอย่างถ่องแท้ แม้ประสบการณ์จะผ่านไปแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันคือความจริง
อ๋อ เหมือนเป็นการรู้อีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ สาม คือ transiency เกิดขึ้นชั่วคราว มันอยู่ไม่นานค่ะ อาจจะแค่แวบเดียวหรือช่วงสั้นๆ
ครับ
และ สี่ คือ passivity รู้สึกเหมือนถูกพลังภายนอกครอบงำหรือนำพาไป ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนควบคุม
โห ฟังดูเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ มีตัวอย่างไหมครับที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้น
ก็มีตั้งแต่เรื่องง่าย ๆนะคะ อย่างการที่จู่ๆคำพูดหรือบทกวีที่เคยได้ยินซ้ำๆ มันกลับมีความหมายลึกซึ้งขึ้นมาอย่างประหลาด
อืม
หรือประสบการณ์ที่เจมส์เองเคยลองจากการดมก๊าซไนตรัสออกไซด์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าได้สัมผัสรูปแบบอื่นของสติ ที่เห็นความเชื่อมโยงของสิ่งที่ดูขัดแย้งกัน
ครับ
หรือไปจนถึงประสบการณ์สำนึกแห่งจักรวาล Cosmic Consciousness ที่บางคนรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพเลยค่ะ
ฟังดูทรงพลังมากสำหรับคนที่เจอ แต่เจมส์ก็ยังย้ำว่าสำหรับคนนอกมันมันพิสูจน์อะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนอาจจะต่างกัน หรือขัดแย้งกันก็ได้ เราไม่สามารถเอาความรู้สึกส่วนตัวของคนหนึ่งมาเป็นหลักฐานยืนยันความจริงสากลให้คนอื่นเชื่อตามได้
ครับ
แต่แต่สิ่งที่ประสบการณ์ลี้ลับเหล่านี้ทำได้ และสำคัญมากในมุมมองของเจมส์คือมันท้าทายสถานะของสติรู้ตัวปกติของเรา
ท้าทาย หมายความว่ายังไงครับ
มันแสดงให้เห็นว่าสติรู้ตัวในยามตื่นตามปกติ normal waking consciousness ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเพียงรูปแบบหนึ่งของสติเท่านั้น
อ๋อ แค่รูปแบบเดียว
ใช่ค่ะ อาจจะมีระเบียบของความจริง orders of truth อื่น ๆ หรือมิติอื่น ๆ ของความเป็นจริงที่เราเข้าไม่ถึงด้วยประสาทสัมผัส และเหตุผลตามปกติของเรา สภาวะลี้ลับเหมือนเป็นหน้าต่างที่แง้มให้เห็นความเป็นไปได้นั้น
โห น่าคิดมากครับ เหมือนบอกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริงทั้งหมด อาจจะเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ เป็นไปได้
แล้ว แล้วสุดท้ายเจมส์สรุปภาพรวมของประสบการณ์ทางศาสนาเหล่านี้ว่ายังไงครับ เขาเห็นรูปแบบร่วมกันไหม
อ่านะคะ เจมส์มองว่าปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดเลย มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันคือ การมีอยู่ของบางสิ่งที่มากกว่าตัวตนปกติของเรา
The more สิ่งที่มากกว่า
ค่ะ สิ่งนี้อาจจะเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก หรือขอบเขตพ้นสำนึกของเราเองก็ได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของเรา แต่ก็ดูเหมือนจะใหญ่กว่าตัวเรา
แล้วสิ่งที่มากกว่านี้คืออะไรครับ คือ คือพระเจ้าหรือเปล่า
เจมส์ไม่ได้ฟันธงแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาค่อนข้างระวังคำพูด
ครับ
แต่เขาบอกว่าการเรียกสิ่งนี้ว่าพระเจ้าอาจจะเป็นสมมุติฐานที่สมเหตุสมผลที่สุด ในการอธิบายผลลัพธ์ที่เราสังเกตเห็นได้จริง
อ๋อ กลับมาที่ผลลัพธ์อีกแล้ว
ใช่ค่ะ คือ ดูเหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างจากมิติอื่น transmutant energies ที่สามารถเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกธรรมชาติ ในชีวิตของผู้คนได้จริง ๆ ผ่านการอธิษฐานหรือการเชื่อมต่อภายใน
ครับ
มันเป็นคำอธิบายที่ใช้งานได้จริงสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นมุมมองที่เน้นความเป็นไปได้ และผลลัพธ์ที่จับต้องได้ มากกว่าจะพยายามพิสูจน์สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้สินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เจมส์เป็นนักปฏิบัตินิยม pragmatist ตัวยง เขาไม่ได้พยายามจะสร้างระบบเทววิทยาที่สมบูรณ์แบบ แต่พยายามทำความเข้าใจประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และหาคำอธิบายที่ดีที่สุดสำหรับมัน
ครับ
แม้แต่เรื่องความเป็นอมตะ เขาก็มองว่าเป็นเรื่องรอง เพราะยังขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน แต่เขาก็เปิดรับความเป็นไปได้ไว้ไม่ได้ปิดกั้น
ครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางสำรวจความหลากหลาย แล้วก็ความลึกซึ้งของประสบการณ์ทางศาสนา ผ่านมุมมองของ William James กันพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่โดดเด่นจริง ๆ คือ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกส่วนบุคคล ประสบการณ์ตรง แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิต
ใช่ค่ะ หัวใจคือการไม่ด่วนตัดสินจากที่มา แต่ให้พิจารณาจากผลลัพธ์ และยอมรับว่าเส้นทางสู่ความหมายหรือการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันมันหลากหลายและเป็นส่วนตัวอย่างยิ่ง ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเจมส์ไว้นะครับ เป็นไปได้ไหมว่า โลกที่มองไม่เห็น หรือมิติอื่น ๆ ของความเป็นจริงที่ศาสนาและประสบการณ์ลี้ลับพูดถึงนั้น มันมีอยู่จริง และส่งผลต่อชีวิตเราจริง
อืม
ๆ แล้วการที่เราบางทีอาจจะยึดมั่นกับมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่เน้นแต่สิ่งที่จับต้องได้ วัดผลได้ มันอาจจะทำให้เราพลาด หรือปิดกั้นตัวเองจากความเข้าใจในมิติอื่น ๆ ของความเป็นจริงไปหรือเปล่า
น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ